มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณลุงสุดเฮงค่ะ ถูกรางวัลที่1 ลาขาดแล้วความจน ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2563 นะคะ โดยรางวัลที่ 1 นะคะ ออกหมายเลข 516967 ค่ะ ส่วนรางวัลเลขหน้า 3 ตัวออกหมายเลข 882 และ 876 ค่ะ รางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะคะ ออกหมายเลข 625 และ 565 ขณะที่รางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกหมายเลข 64 ค่ะ ล่าสุดนะคะ วันที่ 16 มิถุนายน 2563 มีรายงานพบว่า พบคุณลุงชาวจังหวัดสุโขทัยอาศัยอยู่ที่โซ่พระร่วง ถูกลอตเตอรี่ประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2563 เลข 516967 จำนวน 1 ใบรับเงินรางวัลกว่า 6 ล้านบาทนะคะ ซึ่งสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์นะคะ เพราะว่าส่วนมาก รางวัลที่ 1 มักจะไปออกทางภาคอีสาน แต่คราวนี้มาโผล่ที่จังหวัดสุโขทัย เพิ่มความหวังให้กับพี่น้องในการซื้อรางวัลครั้งหน้าค่ะ เรียกได้ว่าลอตเตอรี่กลายเป็นอีกหนึ่งความหวังของใครหลายๆคนนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ขอแนะนำว่าให้ซื้อแค่พอเหมาะนะคะ และขอแสดงความยินดีกับคุณลุงด้วยนะคะสำหรับเศรษฐีใหม่ในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ